ช็อตนี้หาดูยากนะครับ
ปลาจะเลือกกินตัวไหนดีบอกงี้
ดูครับคันเบ็ด โอ้โห
นั่น มาแล้วมาแล้ว เลือกกินไม่ถูกบอกงี้
ปลามันเลือกกินตัวไหนดีครับ หนึ่ง สอง ชิงหลิวสามตัวนี้อีก พากันมาทั้งหมู่บ้านนะครับ ตกปลา ก็ดูเอาครับพี่น้อง <laughs> ดูครับ
ปลานี่มัน
เวียนหัวแล้วปลา
ปลานี่ไม่รู้จะเลือกกินตัวไหนนะครับ มันเลือกไม่ถูก มันก็เลยสับสนนิดหนึ่งนะครับ
กินเหยื่อไหนดี
กินอะไรดีเหยื่อคนไหนดีนะครับ โอเคครับนู่น
โชว์น้อยนี่ เออวิชาเลย
โอ้ตัวใหญ่ครับไซส์สูง
สวมรอยก่อน
แมวรอปลาหรือปลารอแมว วันนี้ไปตกปลามานะครับ พอได้พอกินก็ชิวๆเลยนะครับ ตกแป๊บเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ นั่งเล่นนั่งกินข้าวนะครับ มันก็กินบ้างไม่ค่อยกินบ้างนะครับ